สังเกตกันไหมครับว่าบนผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนั้น บนฉลากจะระบุว่าไม่มีน้ำตาลหรือน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วความหวานนั้นมาจากไหน วันนี้ kenyaku มีคำตอบจะมาแนะนำสารให้ความหวานที่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนิยมใช้กัน สาม ประเภทด้วยกันนะครับ คือตัวที่หนึ่งครับซูคราโรสตัวนี้มีความหวานใกล้เคียงกับน้ำตาลทราย ใส่ปริมาณไม่ต้องเยอะ แคลอรี่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยไร้กังวล และไม่เป็นอันตรายครับ ตัวที่สองนะครับหญ้าหวานในช่วงหลังๆ นิยมใช้หญ้าหวานเป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ แต่อาจจะมีเอกลักษณ์ทางด้านรสชาติที่เฉพาะตัว คือมีความหวานค่อนข้างมาก แต่อาจจะติดขมที่ปลายลิ้นเล็กน้อยครับ ตัวที่สามครับหล่อฮังก๊วย ตัวนี้เป็นสารจากธรรมชาติ มีรสหวาน กลมกล่อม นิยมนำมาใช้กับอาหารเสริมกลุ่มสมุนไพร เรียกได้ว่าอร่อยและดีต่อสุขภาพครับ kenyaku เราให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ เราเลือกใช้สารให้ความหวานที่มีความปลอดภัย ใส่ในปริมาณที่พอเหมาะ เพื่อให้ได้รสชาติที่อร่อยและรับประทานง่ายครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจจะมีแบรนด์สินค้าอาหารเสริมเป็นของตนเอง แต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มที่ตรงไหนนะครับ สามารถเข้ามาปรึกษาเราได้ที่ kenyaku เรามีทีมงานเภสัชกรคุณภาพ ทีมการตลาดมืออาชีพ ที่จะคอยแนะนำการสร้างแบรนด์อย่างครบวงจร เราพร้อมที่จะเป็น partner ที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ทักมานะครับที่ Facebook kenyaku และ ไลน์ แอท kenyaku แล้วติดต่อมานะครับ